อีกเรื่องหนึ่งก็คือท่าทีของพรรคภูมิใจไทยท่ามกลางข่าวลือมากมายว่าจะมีดีลอย่างนั้นอย่างนี้นะ
โอ้
ไปรวมกับเพื่อไทยไปรวมกับพลังประชารัฐเพื่อจะได้สวสายลุงป้อม แต่ว่าหลายๆคนก็ออกมาปฏิเสธแม้แต่ตัวคุณอนุทินเองก็ไม่เคยยอมรับว่ามันจะมีดีล
อืม
มันจะไปจับมือกับใครได้ยังไงก่อนการเลือกตั้งบทสัมภาษณ์วันนี้คุณอนุทินก็ชัดเจน กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งนะ
เหรอ
คือมองว่าเป็นผลดีทั้งนั้นแหละทุกคนที่จะมาลง เสนอตัวเป็นผู้แทนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยประชาชนจะได้มีทางเลือก
ค่ะ เป็นเราเราก็ตอบแบบนี้คุณ
เออคุณอนุทินถูกตั้งคำถามจากสื่อเนี่ยนะครับว่าคิดยังไงที่พลเอกประยุทธ์จะสมัครสมาชิก พรรครวมไทยสร้างชาติคุณอนุทินบอกว่าก็ต้องให้กำลังใจนะส่วนจะต้องให้คำแนะนำกับนายกในฐานะนักการเมืองหน้าใหม่หรือไม่คุณอนุทินบอกจริงๆท่านนายกนะเป็นนักการเมืองตั้งแต่วันแรก ที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแหมผู้สื่อข่าวก็ไปเขียนกันว่าท่านจะมาเป็นนายกวันแรกหมายถึง เป็นวันแรกหลังจากสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอ่ะ
ค่ะ
คุณอนุทินบอกไม่ใช่หรอกเป็นตั้งแต่วันแรกที่เป็นนายกนั่นไม่ใช่คือคนเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือนักการเมืองนั่นแหละอาชีพนายกรัฐมนตรีไม่มีเวลากรอกเอกสารอย่างเช่นพาสปอร์ตนี่ก็เป็นอาชีพนักการเมืองนะอันนี้ที่คุณอนุทินบอกทีนี้ถามย้ำว่ามีอะไรจะบอกหรือเปล่า ก่อนคุณอนุทินบอกว่าใครจะไปกล้า
หือ
นายกนี่มีทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิเป็นนายกมาแปดปีอย่าไปสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำไม่ได้อย่าบังอาจเป็นอันขาด
อ๋อ
ลองฟังคุณอนุทินพูดถึงพลเอกประยุทธ์และโอกาสที่จะจับมือกันในทางการเมืองในอนาคตครับ
ก็ต้อง ใครจะไปกล้า ท่านมีทั้งวัยวุฒิมีคุณวุฒิคนเป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปีเนี่ยนะครับ เราต้องบอกว่าอย่า อย่าสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนะไม่ได้ไม่ได้ อย่าบังอาจเป็นอันขาด
แล้วการจับมือกันในอนาคตนะคะการทำงานร่วมกันการจับ
เป็นเรื่องของ ผลของการเลือกตั้ง อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องประชาชน ผ่านการเลือกตั้ง ผมว่าเป็นตัวเลือก เป็นข้อเสนอทางการเมือง อะไรก็ตามที่มีตัวเลือกเยอะ มีทางเลือกเยอะ ใครได้ประโยชน์ ประชาชนได้ประโยชน์ ทั้งนั้น อย่ามองเป็นคู่แข่ง เราถึงแม้จะแข่งกันก็แข่งกันในกติกา คิดว่าไปตีกอล์ฟด้วยกัน เวลาตีกอล์ฟนี่ไม่มีออมมือนะครับ เกินหนึ่งไม้พัดก็ไม่กิฟ
ไม่มองพลเอกประยุทธ์เป็นคู่แข่งนะครับถามต่อถ้าภูมิใจไทยได้สสมากกว่ารวมไทยสร้างชาติจะยอมหลีกให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกไหม
<chuckles>
คุณอนุทินบอกว่าเอาไว้ถึงวันนั้นก่อนวันนี้เราอย่าไปคาดการณ์พรรคอื่นหน้าที่ของตนคือคิดนโยบายลงพื้นที่ให้กับผู้สมัครทำความมั่นใจให้กับประชาชนผู้สื่อข่าวก็ถามดักอีก
ค่ะ
บอกว่าแล้วถ้ารวมไทยสร้างชาติได้สส น้อยกว่าภูมิใจไทยแต่พอไปบวกสว แล้วมันจะมีความชอบธรรมมากกว่าหรือไม่ พอเจอคำถามนี้เข้าไปคุณอนุทินปฏิเสธไม่แสดงความเห็นแล้ว
ค่ะ
บอกรัฐมนตรีศักดิ์สยามรอแล้ว แล้วก็ยกเอกสารการประชุมขึ้นมาปิดปากบอกจะไอ เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปเลย
อืม
พอเจอคำถามว่าถ้ารวมไทยสร้างชาติรวมกับสวล่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีความชอบธรรมมากน้อยแค่ไหน ไม่ตอบแล้วทีนี้
ไม่ตอบไม่อยากตอบแล้วโอ้โอ้ อื้อหื
<laughs> ยกเอกสารขึ้นมาพยายามจะออกแล้ว
อ
บอกรัฐมนตรีศักดิ์สยามรออยู่
ค่ะ คุณว่าท่านดูเครียดไหม
เออ
ตอบยากไหม
แต่ว่า จริงๆมันเป็นคำตอบเบสิกของทุกพรรคการเมืองในตอนนี้
เหรอ
มันต้องไม่ไปผูกมัดอะไร ก่อนการเลือกตั้ง
ถูกทำอย่างนั้นก็ถูก แต่ว่าถ้าดูหน้าเสือการเมืองณวันนี้นะคะ แล้ววิเคราะห์ให้ดีๆเนี่ย เกมของภูมิใจไทยที่จะเดินหน้าต่อแล้วเป็นไปตามฝันไว้เนี่ยแอบยากนะ สูตรการเมืองที่ออกมานะคะ มีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้าง กูรูการเมืองเริ่มที่จะฟันธงแล้วว่าบางสูตรคือข่าวลือข่าวลวงค่ะ แต่แทบทุกสูตรที่ออกมานั้นขึ้นอยู่กับเพื่อไทยทั้งนั้นเลยสิ ทีนี้ก็เลยเป็นเกมยากของภูมิใจไทย ถ้าจะตั้งตัวขึ้นมาเป็นคู่แข่งอย่างจริงจัง คู่แข่งขั้วขั้วหนึ่งที่จะไปแข่งกับเพื่อไทย เรามากางสูตรให้คุณผู้ชมเห็น แล้วก็จะได้ดูนะคะว่าภูมิใจไทยลำบากใจยังไงบ้าง ข่าวดีลลับใหม่ของภูมิใจไทยที่ออกมาล่าสุดใช่ไหมคะ บอกว่าภูมิใจไทยจะไปจับมือกับเพื่อไทย แล้วก็รวมกันสามพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐ เสร็จแล้วก็จะใช้สวสายบิ๊กป้อมปลดล็อก สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงคว้าเก้าอี้นายก อันนี้แหละที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นข่าวลวงข่าวลือหรือข่าวจริงกันแน่ เพราะว่าในจังหวะเดียวกันก็มีอีกสูตรหนึ่งขึ้นมา เป็นข่าวเรื่องของดีลซ้อนดีลฝ่ายตรงข้ามภูมิใจไทยไม่พอใจกันสุดๆ ระดมกันลงขันทุ่มสรรพกำลังดูดสสแล้วเอาไปเทให้เพื่อไทย อยากจะให้เพื่อไทยเนี่ยแลนด์สไลด์ได้ สองร้อยห้าสิบ เสียง หาสสเติมให้ สามสิบ เสียง ที่แสบก็คือใน สามสิบ ที่จะไปเติมเพื่อไทยเนี่ยมีคนที่อยู่ในภูมิใจไทยด้วยอะสิ จะไปดึงเขาออกมาแล้วก็มาใส่ให้เพื่อไทย งานนี้ภูมิใจไทยเลยมีความเสี่ยงสูงค่ะ เพราะว่าถ้าสมมตินึกภาพนะคะ เพื่อไทยแลนด์สไลด์ปั๊บความจำเป็นที่จะไปขอร่วมใช้บริการจับมือกับภูมิใจไทยมันเป็นศูนย์เลยอะคือเขาไม่ต้องการแล้วอะณวันนี้สูตรการเมืองตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ มีสองสูตร เอาที่แบบเป็นไปได้นะ และ ทั้งสองสูตรนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อไทยว่าที่แชมป์ด้วย สูตรที่หนึ่งดูกันไปก่อนเลยค่ะ ถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้สองร้อยห้าสิบ บวก การจะตั้งรัฐบาล สามร้อย เสียงก็หาพันธมิตรเพิ่มใช่ไหมอีกแค่สองพรรคจบเลยนะนั่นก็คือชาติไทยพัฒนากับพลังประชารัฐ สองพรรคนี้รวมกันน่าจะเกิน ห้าสิบ แล้วล่ะ แล้วก็ยังได้สวสายบิ๊กป้อมด้วย เอามาช่วยโหวตปลดล็อกเก้าอี้นายก ส่วนพรรคตระกูลชาติเพื่อชาติประชาชาติเสรีรวมไทย ได้เท่าไหร่ก็มารวมอยู่แล้วไง อาจจะ สิบ สิบห้า ไหม ก็ไร้ปัญหาก็แจกเก้าอี้กันไปเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ แล้วแต่ความสำคัญแล้วก็ภารกิจ นี่สูตรหนึ่ง เห็นไหมไม่มีภูมิใจไทยนะ
ครับ
สูตรที่สองนะคะ ถ้าเพื่อไทยไม่แลนสไลด์ แต่ก็ยังได้อยู่ที่ สองร้ ยี่สิบ ตามที่เขาคาดการเอาไว้ ความจำเป็นในการใช้บริการภูมิใจไทยก็ยังไม่มากอยู่ดี เพราะว่านอกจากจะรวมกับพรรคเดิมตามสูตรหนึ่งแล้วเนี่ย เอาสูตรหนึ่งมาบวกเข้าไปเลยนะคะ ก็ดึงประชาธิปัตย์เข้าร่วม เห็นไหมไม่มีภูมิใจไทย เนี่ย แล้วภูมิใจไทยถึงยากไงคะ ประชาธิปัตย์เนี่ยถูกปรามาสว่าจะได้สสต่ำกว่าเดิม เขาคำนวณกันนะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เสียงนี่แหละ พรรคประชาธิปัตย์อย่าโกรธข่าวข้นนะคะ ไม่โกรธกันนะคะ อันนี้มีคนวิเคราะห์เอาไว้นะคะ แต่ทางพรรคเนี่ยวิเคราะห์เองเนี่ยพรรคบอกว่า หกสิบ เสียงขึ้นไป อ่ะก็ว่าไปนะ การเป็นพรรคไซส์ประมาณครึ่งร้อยหรือว่าใกล้เคียง มันก็เป็นความคล่องตัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นตัวแปรทางการเมืองได้ไม่ใหญ่เกินไปจนมีอำนาจต่อรองกับเพื่อไทย โดยเฉพาะกระทรวงสำคัญที่มีผลต่อคะแนนนิยม คือถ้าประชาธิปัตย์เนี่ยได้สสราวๆนี้นะ จะมีสิทธิ์ร่วมรัฐบาลครึ่งร้อยเนี่ย เพราะว่าสถานะของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ หรือว่าขั้วตรงข้ามของเพื่อไทยอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากว่าพรรคลุงตู่หรือว่ารวมไทยสร้างชาตินะคะ คือขั้วตรงข้ามที่ก้าวขึ้นมาแทน คือคนที่ไม่ชอบคนแดนไกลไม่ชอบคุณทักษิณนั่นแหละ คือคนที่ไม่ชอบตระกูลชินวัตรนั่นแหละ ต้องมาเลือกลุงตู่ ในจังหวะเดียวกันที่พรรคภูมิใจไทยยังสถาปนาตัวเองหวังเป็นแกนนำขั้วการเมือง ฝั่งตรงข้ามเพื่อไทยอีกต่างหาก ทั้งหมดนี้นะคะ ประชาธิปัตย์เลยลอยตัวไง สบายและไม่ได้เข้าไปอยู่ในเกมการขัดแย้งนั้น ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นการเปิดทางร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยได้ในรอบกว่า ยี่สิบ ปี จากเดิมเนี่ยคืออยู่ตรงข้ามกันมาตลอดนะ ที่สำคัญในทีนี้นะคะ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายก มีภาพที่อยู่ตรงข้ามคุณทักษิณใช่ไหม คุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการของประชาธิปัตย์ก็มีภาพว่าเป็นศัตรูกับระบอบทักษิณรวมไปถึงแกนนำกปปสทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ในประชาธิปัตย์แล้วนับรวมหมอวรงค์หัวหน้าพรรคไทยภักดีเจ้าของผลงานอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องจำนำข้าว จนนำพาโทษจำคุกให้อดีตนายกหญิงกับพวกด้วย ไม่มีใครอยู่แล้วไง บทบาทใหม่ของประชาธิปัตย์ก็เลยทำให้ภูมิใจไทยยิ่งลำบากไปใหญ่อีก กดดันให้ต้องเบ่งสสให้มากที่สุด เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลขั้วตรงข้าม คือขั้วรัฐบาลเดิมแล้วก็ดึงประชาธิปัตย์มาร่วมเพราะว่าถ้าทำไม่ได้โอกาสที่เพื่อไทยจะดึงประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลแทนมันมีมากกว่า เนี่ยค่ะ เป็นคำยืนยันจากแกนนำของพรรคเพื่อไทยเอง เพราะว่าเลขาธิการของทั้งสองพรรคเนี่ยเพื่อไทยคุณประเสริฐ ประชาธิปัตย์คือเสี่ยต่อเฉลิมชัย ก็มีข่าวเปิดโต๊ะคุยกันหลายครั้ง
อืม
ตกใจไหมล่ะ นี่แหละค่ะหมากเกมยากของภูมิใจไทย แล้วเป็นไปได้ที่จะทำให้ท่าทีของเสี่ยหนูคุณอนุทิน ต้องเล่นบทพลิ้วรายวัน ไม่ผูกมัดอะไรกับใครทั้งนั้นรอผลเลือกตั้งออกมาก่อน รอดูไงว่าจะมีอำนาจต่อรองอยู่ในมือตัวเองหรือเปล่า
เพราะถ้าไปแสดงท่าทีทำให้ตีความได้ว่ามันมีดี่ลแบบนั้นจริงๆโดยเฉพาะจับมือพลังประชารัฐจับมือเพื่อไทยแล้วทิ้งลุงตู่ไปเนี่ย
ใช ค่ะ อืม
ฝ่ายลุงตู่ก็อาจจะมองว่าถ้ามันมีจริงเนี่ยนะ
นะ
อ้าวแสดงว่าไม่ได้เป็นพันธมิตรกันแล้ว
ค่ะ
บทบาทของพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินก็ต้องไม่แสดงท่าทีออกมา
อืม
ยังทอดไมตรีกับลุงตู่อยู่ไงถึงแม้ว่าจะไปกับรวมไทยสร้างชาติจะได้เปิดดีลได้หลายๆหน้า
ใช่ รักทุกคน
โดยเฉพาะถ้าเพื่อไทยไม่ถึง
อืม
สองร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
ส่วนที่เหลือที่จะต้องไปเติมเต็ม
อา
จะเอาจากไหน
สบายใจสุดก็ประชาธิปัตย์เนี่ยแหละ
เออ
ถ้าไปได้ทั้งสองฝั่งนะ
ครับดีลนี้ต้องรอดูกันต่อหลังเลือกตั้งอย่างที่บอกแต่ว่ายังไงก่อนเลือกตั้งมันก็มีหลากหลายมุมให้วิเคราะห์กันนะครับ
อ้อ ค่ะ